โอเคนะฮะก็ กำลังมานะครับด่วนพิเศษที่เจ็ด ผู้คนรอขึ้นเยอะเลยนะฮะรถเร็วหนึ่งหนึ่งยังมาไม่ถึง ก็กำลังมานะฮะด่วนพิเศษที่เจ็ด ล่าช้ามาครึ่งชั่วโมงเศษๆก็สามสิบนาที เขาเรียกว่าครึ่งชั่วโมง โอเครถผ่านนะฮะไฟเขียว ก็ด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ หลังจากที่ผ่านชุมแสงไปแล้วเนี่ยไปจอดทิ้งที่ตะปานหินเลย ไปจอดทิ้งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์สระอาดเด่นชัยบ้านปิ่นนครนครลำปาง ขุนตาลำพูนและเชียงใหม่ ก็ยังไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้ล่าสุดเพิ่งผ่าน บึงบรเพชร หนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้ล่าสุดเพิ่งผ่านบึงบรเพชรนะฮะ รถล่าช้ามาทั้งหมดห้าสิบสี่นาที ด่วนพิเศษที่เลยด่วนพิเศษที่เจ็ดช้ามาสามสิบกว่า พอผ่านชุมแสงไปได้เวลามันอาจคลาดเคลื่อนได้ นะฮะ โอเค มาแล้วฮะเจ้าแห่งความไวของสายเหนือ หนึ่งเดียวในสายเหนือด้วยที่ใช้แดวูทางขบวนด่วนพิเศษ ก็แซงหน้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาตั้งแต่สถานีนครสวรรค์นะฮะ อ่า จอดเฉพาะสถานีใหญ่ไม่จอดสถานีเล็ก รถผ่านนะครับ รถมาแรงนะฮะต้องอยู่ให้ห่างนิดนึง นี่นะฮะยังไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนะฮะยังไม่ใช่เป็นขบวนเจ็ดนะฮะด่วนพิเศษ มีคนเข้าใจผิดนะครับ รถผ่านรถไม่จอด ไปจอดทีตะพานหินนะฮะ